สวัสดีครับอุบลคนบ้านโป่งครับ เอฟ ซี สุขุสุคนครับพี่น้อง มื้อนี้ว่างพามาอั่น รื้อร่องน้ำหลังบ้าน หลังบ้านนี่ครับอยู่ข้างบ้านนี่แหละ อยู่ในบ้านนี่แหละ ฟันต้นไม้ออกก่อนครับพี่น้อง ฟันใบยิงไข่ สร้างใบยิงไข่ถอนหญ้าออก ถอนหญ้าออกฟันหญ้าออก มันมีอั่น หญ้าหลายครับ <coughs> หญ้ามันหลาย ผมก็ได้ถอนหญ้าออกก่อน ร่องน้ำมันก็รื้อง่ายอยู่ดอกเพราะว่ามันมีอั่น ปูนทางใต้ ผมนั่นปูนออกเรียบร้อยหมดนะครับพี่น้อง เทปูนเรียบร้อยหมดแล้ว มันได้ออกง่ายมันเป็นหม้องนี้มันเป็นท่อน้ำ <coughs> ฝนตกมาย้านน้ำมันนั่น ตันท่อ ทางหลังบ้าน ก็เลยทำความสะอาด พอฟันหญ้าแล้วผมก็สิเอาบักจกมาครับ ไปเอาบักจก อยู่นี่เพิ่นก็ว่าขบกขบกแล้วครับ มาขุดมาขุดออกมาซัวออก เพราะว่ามันออกง่าย ตอนนี้ก็ไปเอาบักจกมาอยู่ครับ มาแล้ว เอาบักจกมาแล้วก็มาขวดออกครับ ขวด ออกมันเป็นทรายเป็น ถุงยางเป็นขยะนะครับ ขวดมาผมก็ไว้ข้าง กอหัวหิงไคน่ะ แถวต้นบักพริกเนี่ยเพราะว่ามีแต่ต้นแนวอยู่แนวกินอยู่ข้าง ดินอยู่นี่ละมันไหลลง เอาออก <coughs> ขวดออกไว้ข้างๆนี่ละ สบายดีแล้วก็เศษอาหารมันก็สิใส่ผักมันก็สิงาม ใส่ผักมันก็สิงามแล้วก็สิ เราบ่ได้ไปเอาปุ๋ยมาใส่ยาก ปลูกของทุกอย่างอยู่หลังบ้านบ่ได้ใส่ปุ๋ยครับพี่น้อง ผมปลูกแบบ ปลอดสารพิษเลยครับ บ่มีสารเคมีเจือปนสักอย่าง เดี๋ยวนี้ผมพ่นยา ฆ่าหญ้านี่ผมก็บ่ได้เอายาฆ่าหญ้าเดะครับพี่น้อง ผมเอาเกลือ เอาเกลือผสม <coughs> ซันไลต์ครับซันไลต์น้ำล้างถ้วยนะครับผมเบิ่งจาก YouTube แดดมันร้อนผมก็มาใส่ตายหมดแล้วครับ แดดมันร้อนนี่บ่พอสองสามมื้อแล้วเห็นผลเลย แห้งหมดเลย บ่ว่าต้นใหญ่ต้นน้อย ครับผมขวดออกแล้วแล้วผมก็สิ ขวดไปฮอดต้นบักนาวต้นที่สอง เพราะว่าเหลียวเบิ่งมันดินหลายลงหลาย <coughs> กวดฮอดต้นที่สองแล้วผมก็เซาแล้วครับ ก็บกจกไปไว้ แล้วแล้วก็สบายแล้วเพราะว่าฝนตกมาก็สิได้ น้ำมันก็สิไหลสะดวก โอ้ตกลงมาสุดก่อนน้ำขังเต็มครับเพียงในแข้ง น้ำมันขยานไปอุดรูทั้งใบไม้เพราะว่าหลังบ้านมันเป็นเผาหม้องเผาขยะพร้อม หอบขยะไปเผาใบไม้มันไปตันไว้บัดนี้ โอ้ผมจอพอหลวมหลวมมัน หลวมกำปั้นนี่ครับ ใบไม้มันไหล ขยะไหลในน้ำมาหลายๆแล้วมัน ในเรือนนี่ก็ไหลไปหม้องเดียวมันเนาะ หลังบ้าน มันได้น้ำขึ้นไวบัดนี้ <coughs> ครับร่องน้ำผมก็เฮ็ดแล้วแล้วครับสะอาดแล้ว ผมก็สิย้ายมานี้ครับนี่ย้ายมาข้างกันนี่ล่ะ รอบป่าบักพริก ถอนหญ้าครับบัดนี้ ถอนหญ้าออก หญ้ามันก็สิเป็นหญ้าเคียครับ หญ้าเคีย แล้วก็กับต้น หญ้าเป็นกอบักฮากหลายๆนั่นแหมครับ กับต้นผักเสี้ยน บ่แม่นผักเสี้ยนเราปลูกผักเสี้ยนบ้านเราเดะ มันมาจั่งใดบ่เคยเห็นจักเที่ยอยู่นี่มาอยู่นี่เป็นสิบ ซาวปีแล้ว เพิ่งเห็นครับผมมานี่ เที่ยวข้างนอกคือกันนำทางนำหยัง หรือเขาใส่เครื่องบินใส่ฮอหว่านบ่นี่ล่ะ หว่านเม็ดมันบ่ ถอนหญ้าออกครับ เฮ็ดก็เฮ็ดฟ้าวๆครับมันร้อน แดดบ่ออกเลยครับแต่ร้อน แล้วผมก็สิย้ายมานี้ ย้ายมาข้างกันนี่ล่ะ โอ้เดี๋ยวนี้ก็ สิบโมงกว่าแล้วครับ นาฬิกาผม ฮ้องอีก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 นี่สิบโมงกว่าแล้วครับ สิบโมงสามสิบกว่าแล้วล่ะ ย้ายมานี่ผมก็สิถอน แถวนี้สิเป็นหญ้าต้นต้นบักหม หญ้าในสวน มันก็บ่ถือว่ารกหรอกครับเพราะว่าผมอยากถอนออกมันต้นน้อยน้อย ต้นยังน้อยอยู่มันถอนง่ายบัดนี้ ถ้าเราสิจงให้มันใหญ่มันสิถอนยากครับรากมันหลาย ถอนช่วงมันต้นน้อยๆถอนง่าย รากมันบ่หลาย ต้นใหญ่ก็เป็นต้นข่าครับ ข่าต้นบักพริก ก็มีของอยู่ของกิน ของอยู่ของกินแนวอยู่แนวกินหมดอะครับอยู่นี่ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเดี๋ยวนั้นก็แล้ว ถอนพุ่นถอนพีก็แล้วมื้อละน้อยละน้อย แต่มื้อนี้ก็แต่งตัวเต็มยศหน่อย เพราะว่าในสวนยุงหลาย ใส่สูงขายาวครับ ใส่โสบแขน นี่เดี๋ยวก็ย้ายไปนั้น ย้ายแถวต้นบักนาวต้นที่สอง เดี๋ยวมันมีอยู่แถวนี้มีหญ้าอยู่หญ้าเคีย มื้อนี้แต่งตัวเต็มยศจักหน่อยเสื้อเข้าในอย่างดีมื้อนี้ครับพี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเดะ สุดนี้ก็สิหมดมื้อนะมื้อนี้ แล้วแล้วเราก็สิมานอนพักผ่อนนะครับ บ่ได้เฮ็ดหยังเฮ็ดแต่งานบ้านจ๊อกๆแจ๊กๆอยู่นี่เป็นเดือนกว่าแล้ว
ฝนตกหญ้ากำลังขึ้นครับพี่น้อง
ไปไสบ่ได้ แม่บ้านบ่สบาย ก็ย้ายมานี่แถวต้นบักนาวนี่ครับเก่าบักนาวนี่
หญ้าขึ้นหลายขนาด
ถอนออก แถวต้นบักนาวออกแล้วเราก็ ย่างมานี้ แล้วนะครับบัดนี้ พอแล้ว
สะอาดเรียบร้อยครับ
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่